สนับสนุนข่าวโดยไทยประกันชีวิต
มาติดตามข่าวกันต่อนะคะอัยการเลื่อนนัดสั่งคดีนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพกรณีสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 เนื่องจากติดสมัยประชุมสภาค่ะโดยนัดอีกครั้งในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ขณะที่ปปช.มีมติให้ไต่สวนคดีและเตรียมเรียกพยานอีก 3 รายมาให้ข้อมูล ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติเดินหน้าไต่สวนคดีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าและพยายามฆ่าคนโดยเจตนากรณีสั่งสลายการชุมนุมปี 2553 เนื่องจากเห็นว่าเป็นอำนาจของปปช.ดำเนินการไต่สวนและยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
และเตรียมเรียกนายธาริศเพ็งดิตซึ่งเป็นผู้นั่งร่วมประชุมสอช.ในขณะนั้นและพยานอื่นรวม3ปากมาให้ข้อมูลและจะเร่งดำเนินการเพื่อสรุปและพิจารณาว่าจะแจ้งข้อกล่าวหากับนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพรวมทั้งบุคคลอื่นๆได้ภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือภายในปีนี้
ทั้งนี้นายนันทศักดิ์ พูนสุขอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษระบุว่าการรับเรื่องของปปช.ดังกล่าวไม่กระทบต่อคำสั่งของอัยการสูงสุดเพราะเป็นอำนาจตามกฎหมายของปปช.ที่จะดำเนินการตรวจสอบแต่ทางอัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องซึ่งถือว่าเป็นที่สุดเด็ดขาดแล้วอัยการจึงต้องยื่นฟ้องตามกระบวนการกฎหมายแต่จะมีอำนาจฟ้องหรือไม่นั้นศาลจะเป็นผู้วินิจฉัยขณะเดียวกันอัยการมีคำสั่งให้เลื่อนนัดสั่งคดีเนื่องจากทั้งสองติดสมัยประชุมสภาและนัดอีกครั้งในวันที่ 12 ธันวาคมนี้
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งย้าย4นายตำรวจเข้ามาช่วยราชการนะคะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกเอกชัยบุญวิสุทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล7น้องภรรยาของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพันตำรวจโทสถิตสังประภัยรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสน.สายไหมพันตำรวจตรีอิทธิพลสังประภัยสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล5น้องชายและบุตรชายของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ร้อยตำรวจเอกอัษฎาวุธขวัญเมืองรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 บุตรชายพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองโดยให้ทั้ง 4 นายไปปฏิบัติราชการฝ่ายข่าวกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง 30 พฤศจิกายน 2556 หรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความจำเป็นเร่งด่วนและให้การปฏิบัติราชการภายในสังกัดบชน.เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและเป็นการเสริมงานด้านการข่าวทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจมีปัญหาทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดตรังนะคะเตรียมรับมือม็อบต้านร่างพรบนิรโทษกรรมปิดล้อมศาลากลางขณะที่ม็อบยางพาราก็ยังคงชุมนุมต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 ค่ะ ตั้งแต่เช้าวันนี้นะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สั่งกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกว่าพันนายเตรียมความพร้อมที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อรักษาความปลอดภัยกรณีกลุ่มประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนับหมื่นคนจะมารวมตัวชุมนุมที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเมื่อเย็นวานนี้ค่ะนายวิทยาแก้วพระใดสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดนครศรีธรรมราชได้เรียกประชุมประธานสมาชิกและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง10เขตเพื่อระดมประชาชนมาร่วมชุมนุมในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนที่จังหวัดตรังค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งอาสาสมัครรักษาดินแดนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกว่า50นายเข้าประจำบริเวณศาลากลางจังหวัดตรังเพื่อรักษาความปลอดภัยและสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมหน้ากากขาวที่จะมาชุมนุมในค่ำวันนี้
ขณะที่ภาคีเครือข่ายสวนยางสวนปาล์ม 16 จังหวัดภาคใต้ยังคงชุมนุมเปิดเวทีปราศัยข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีนครอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นวันที่ 6 นายสุนทรรักรงค์ที่ปรึกษาภาคีเครือข่ายชาวสวนยางคาดว่าตำรวจจะไม่ใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมเนื่องจากมีแรงต้านจากชาวบ้านและรัฐบาลต้องการใช้ม็อบยางสกัดประชาชนจาก 14 จังหวัดภาคใต้ไปร่วมชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมที่กรุงเทพมหานคร
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะกรณีที่อาจจะมีมวลชนมาชุมนุมคัดค้านคำตัดสินของศาลโลกในคดีปราสาทพระวิหารในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกให้สัมภาษณ์ระหว่างเดินทางมาตรวจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากรณีที่จะมีกลุ่มมวลชนชุมนุมเคลื่อนไหวคัดค้านคดีปราสาทพระวิหารว่าห่วงใยประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหารและได้พยายามชี้แจงทำความเข้าใจว่าหากเกิดสถานการณ์ชายแดนขึ้นมาจะต้องทำอย่างไร
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าประชาชนแถบนี้มีประสบการณ์อยู่แล้วเพราะอยู่อาศัยมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแต่ทหารไทยจะต้องปกป้องรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างเต็มที่พลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการรบกันโดยไม่จำเป็นถ้าจำเป็นค่อยรบส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานั้นยังไม่มีอะไรบริเวณแนวหน้าทหารทั้งสองฝ่ายจะอยู่ห่างกันเพียง 5 เมตรและไปมาหาสู่กันตามปกติพูดคุยดูแลกันตามสมควรเพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน
นิทรรศการสร้างอนาคตไทย 2020 เตรียมเปิดให้ความรู้กับประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงในวันพรุ่งนี้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะประชาชนชาวปากน้ำโพและชาวบ้านในกลุ่มภาคเหนือตอนล่างจะได้เห็นภาพอนาคตของจังหวัดตัวเองอย่างใกล้ชิดจากเวทีเสวนาและนิทรรศการสร้างอนาคตไทย 2020 ที่รัฐบาลจัดขึ้นภายในอาคารเทศบาลนครนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่วันที่ 1-3 พฤศจิกายนนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีชัยนาทและอีกหลายจังหวัดใกล้เคียงได้รับรู้และระดมสมองเสนอแนวทางพัฒนาจังหวัดมายังรัฐบาลที่เปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นภายในงาน
พร้อมกันนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมและขนส่งของประเทศ และร่วมสัมผัสกับบรรยากาศนั่งรถไฟความเร็วสูงจำลอง ชมรูปแบบเมืองใหม่ เศรษฐกิจการค้า และวิถีชีวิตในอีก 7 ปีข้างหน้า
นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมต่างๆค่ะอาทิชมมินิคอนเสิร์ตสนุกกับดาราเจ็ดสีสัญจรการประกวดอาหารจานด่วนไทยไปครัวโลกเข้าชมงานนะคะได้ที่ห้องประชุมเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ไปดูกันที่ข่าวต่างประเทศบ้างนะคะ อินโดนีเซียประท้วงสหรัฐอย่างรุนแรงค่ะ หลังสื่อรายงานว่าสหรัฐสอดแนมการใช้โทรศัพท์และเครือข่ายการสื่อสารจากสถานทูตสหรัฐในกรุงจาการ์ตา นายมาตีนาตาเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย กล่าวในแถลงการว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และขอประท้วงรายงานเกี่ยวกับเครื่องดักฟังในสถานทูตสหรัฐในกรุงจาการ์ตาอย่างรุนแรงซึ่งหากเรื่องดังกล่าวยืนยันว่าเป็นจริง ไม่เพียงจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเท่านั้น แต่จะทำลายบรรทัดฐานและจริยธรรมทางการทูตอย่างรุนแรง และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนกันระหว่างสองชาติ
ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะคะมีขึ้นหลังจากที่ The Sydney Morning Herald สื่อของออสเตรเลียค่ะได้รายงานแผนที่เกี่ยวกับหน่วยงานด้านข่าวกรองในสถานทูตสหรัฐที่ตั้งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์กรุงเทพมหานครกรุงพนมเปญและนครย่างกุ้งโดยหน่วยงานดังกล่าวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกได้มุ่งเน้นสอดแนมประเทศจีนซึ่งใช้สถานทูตกรุงปักกิ่งและสถานกงสุลในเมืองอื่นๆเป็นฐาน
สำหรับแผนที่ที่เปิดเผยโดย The Sydney Morning Herald ได้ถูกตีพิมพ์โดย Der Spiegel สื่อของเยอรมนีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่ต่อมาได้มีการเซ็นเซอร์
เมื่อวานนี้เราได้ชมเรื่องราวของการเพาะเห็ดกันไปบ้างแล้วนะคะวันนี้จะพาไปเจาะลึกถึงขั้นตอนของการเพาะเห็ดและไปชมเห็ดสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ไปติดตามในช่วงของเส้นทางเศรษฐีค่ะ
เห็ดนางนวลสีชมพูจะมีหมวกกว้าง 2-5 เซนติเมตร รูปพัดหรือกลวยตื้น สีครีมอมชมพู สามารถเพาะในถุงได้เหมือนเห็ดทั่วไป ส่วนเห็ดตัวนี้เห็ดภูฐานเป็นเห็ดในตระกูลเห็ดนางรม มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศภูฏาน แต่รู้จักกันทั่วไปว่าเห็ดภูฐานค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นเห็ดนางรมฮังการี ซึ่งเป็นเห็ดที่ออกได้ดีตลอดทั้งปี คุณธิดาไทยทัศกุลเจ้าของศูนย์รวมสวนเห็ดบ้านอรัญยิก ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบอกว่า การเริ่มต้นเพาะเห็ดที่ง่ายที่สุดก็คือซื้อก้อนเห็ดจากฟาร์มเห็ดแล้วนำมาเปิดดอกที่บ้าน โดยให้น้ำและควบคุมความชื้น
เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากขบวนการเรียนรู้ก่อนนะคะ อาจจะซื้อก้อนเห็ด ที่เต็มแล้วนะคะ เอาไปเพาะเลี้ยงเปิดดอก อาจจะมีตะกร้าสักใบกระมังสักใบหนึ่งผ้าขนหนูสะอาดสักผืนนะคะ แล้วก็มีฟอกกี้ก็เอาไปวางเรียง แล้วก็รดน้ำ กระตุ้นให้เห็ดออกดอก ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 7-15 วัน
การเพาะเห็ดในระดับมืออาชีพต้องเตรียมตั้งแต่การเพาะเชื้อบนก้อนวุ้น นี่เป็นขวดวุ้นที่มีเชื้อเห็ดและตัดวุ้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใส่ลงไปในขวดเมล็ดข้าวฟ่าง เมื่อเชื้อเดินบนเมล็ดข้าวฟ่างแล้ว ก็นำเมล็ดข้าวฟ่างที่มีเชื้อเห็ดไปหยอดใส่ในก้อนเพาะ ที่เห็นขาวๆในก้อนเพาะนั่นก็คือเชื้อเห็ดที่แพร่ออกไปจนเต็มขวด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะออกเป็นดอกเห็ดออกมาค่ะ ส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งสิ้น 25-31 วันหลังจากหยอดเชื้อ เมื่อเก็บเห็ดแล้วจะทิ้งช่วง 15-20 วันก็จะมีเห็ดรอบใหม่ ซึ่งเห็ด1ก้อนจะเก็บได้ 3-6 เดือน ใครที่สนใจพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ ซึ่งจะมีวิธีการเก็บเห็ดและเห็ดหลินจือสวยๆบนก้อนเพาะเห็ดมาให้ชมกันค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สวัสดิ์กว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน
ต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ไทยประกันชีวิต Present Let's Dance Party สุดยอดปาร์ตี้ที่คุณต้องแดนซ์กระจาย เตรียมเขย่าแข้งขยับขากรี๊ดลั่นสนั่นฮอสุดเหวี่ยงกับเจ้าพ่อแรปโยเจเจตรินค่ะปะทะกับเจ้าแม่ขาแดนซ์สุดเซ็กซี่ตินาคริสติน่าแบบ exclusive สนุกมากกว่ารับเครื่องดื่มฟรีภายในงานค่ะ
เสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ณ MCC Hall The Mall บางกะปิ เอกสิทธิ์พิเศษเฉพาะลูกค้าไทยประกันชีวิตเท่านั้น สำรองบัตรได้ที่ตัวแทนไทยประกันชีวิต พิเศษมากกว่าค่ะ สมาชิกคลับไทยประกันชีวิต ที่ถือบัตรไทยไลฟ์การ์ด แสดงบัตรเพื่อรับของที่ระลึก ได้ที่บูธคลับไทยประกันชีวิตหน้างาน ไทยประกันชีวิตให้มากกว่าการประกันชีวิตค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าข่าวกีฬาจะพาไปติดตามความคืบหน้าคดีลอบยิงเปาหนอมผู้ตัดสินฟุตบอลไทยค่ะ
ส่วนในช่วงของบันเทิงนะคะ จะพาไปฟังความเห็นของดารากันค่ะว่าพวกเขากลัวผีอะไรกันค่ะ